สวัสดีค่ะ เรามาพบกับช่อง UU Water Channel นะคะ ช่องที่มีแต่สาระสนุกๆ มาพร้อมกับความรู้ดีๆเรื่องน้ำ สิ่งแวดล้อมและก็ไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้นะคะปิมก็ยังอยู่ที่ Home Pro สาขาฉะเชิงเทราอยู่นะคะ 2 EP ก่อนหน้านี้เราพาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อชักโครก สายฉีดชำระ ฝักบัวแล้วก็ก๊อกน้ำไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเลือกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ขอแอบบอกก่อนนะคะว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เรามาดูว่าวันนี้พี่ณีจะพามาเลือกซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร ที่ทำให้เราประหยัดน้ำภายในบ้านกัน ไปดูกันเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
อ้าวปิมสวัสดีจ้า พอดีว่าเนี่ยพี่มาดูเครื่องซักผ้าต่ออีก
ครับโฮมโปรสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้หญิงสนใจสินค้าเพศไหนสอบถามได้นะครับ
ก็ตอนเนี้ยสนใจเครื่องซักผ้าค่ะมีฝาบนกับฝาล่าง ตัดสินใจไม่ถูกว่ามันแตกต่างกันยังไงช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
ครับผม ได้ครับคุณผู้หญิงครับผมครับคุณผู้หญิงอยู่บ้านประมาณกี่คนครับ
ตอนเนี้ยอยู่คนเดียวค่ะ
ครับมีความต้องการที่ต้องซักผ้านวมไหมครับผม
ไม่มีค่ะ
ครับผม เดี๋ยวนี้ครับเทคโนโลยีของทางโฮมโปรที่เข้ามาครับผมเป็นระบบ
ค่ะ
Fuzzy Logic ครับผม
ค่ะ
ซึ่งปรับระดับน้ำละเอียดถึง10ระดับครับคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
อัตราการใช้น้ำก็จะต่ำครับผม
ค่ะ
ถ้าเราซักผ้านวมครับก็ควรแนะนำตั้งแต่ 15-16 โลขึ้นไปครับผมครับ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณผู้หญิงอยู่คนเดียวก็สามารถเลือกใช้เป็นฝาหน้าได้ครับ
ค่ะ
ครับมันจะต่างกันที่ลักษณะการซักครับผมครับถ้าเป็นฝาบนนะครับผมมันจะใช้น้ำ เอามาเพื่อพาผ้าเสียดสีกันครับ
อ๋อ
น้ำจะเลยต้องมากกว่าผ้าครับผม
อ๋อ
ครับเพื่อว่าให้ผ้าเสียดสีกันได้ครับและสะอาดมากที่สุดครับ
ค่ะ
โดยเดี๋ยวนี้ครับเทคโนโลยีมันจะปรับเองตามระดับผ้าครับ คุณผู้หญิงใส่ผ้าน้อยน้ำก็มาน้อยตามผ้าครับผ้ามากน้ำก็มามากตามผ้าครับ แต่ถ้าต้องการประหยัดน้ำเลยแบบสุดๆจริงๆแล้วครับผมก็เป็นฝาหน้าครับระบบการซักจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม ข้างในของตัวสันซักพวกนี้นะครับจะมี3สันซักครับ
ค่ะ
ครับเวลาหมุน1รอบก็คือตี3ครั้งครับครับไป10รอบตี30ครั้งกับ30ครั้งครับน้ำจะมาแค่ปริมาณที่น้อยมากครับมันใช้ลักษณะการซักผ้าเอาผ้าตกใส่สันซักครับผม ครับผ้าเราจะพลิกตัวตลอดเพิ่มความสะอาด ครับจบรอบหนึ่งครับในระดับที่มากที่สุดที่เราซักผ้าเต็มถังครับใช้น้ำเพียงแค่90 ลิตร น้อยกว่าฝาบนประมาณ2เท่าครับผม แต่ถ้าเราซักน้อยครับซักครึ่งถังครับมันก็จะปรับเองครับตามระดับผ้าครับ
อื
ครับ
ม
ทำให้อาการกินไฟต่ำกินน้ำต่ำ ฮะแล้วก็ซักสะอาด ครับ ฮะยังมีระบบของตัวน้ำร้อนนะครับเวลาใช้ครับมันจะเซ็ตน้ำร้อนให้เหมาะสมกับผ้าครับที่คุณผู้หญิงซักครับเวลาอยู่คนเดียวครับ
มันก็เหมือนกับที่เราซักผ้าในกระมังอะเนาะถ้าเราซักทีน้อยๆแต่ซักทุกวันมันก็จะสิ้นเปลืองน้ำก็ไม่ประหยัดน้ำแต่ถ้าเราซักอันนี้เราซักทีเดียว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มันก็ประหยัดน้ำเนาะ
ใช่ครับประหยัดน้ำด้วยสะดวกสบายคุณผู้หญิงด้วยครับ
ตรงนี้ก็มีข้อเสียนะคะ แต่ว่าปิมว่าเอาแบบฝาหน้าดีกว่าไหม เพราะว่าพี่มีอยู่คนเดียวซักปกติทั่วไปก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฝาบนนะคะ
เออพี่ก็ว่านะว่าอันเนี้ยนะมันน่าจะโอเคนะเหมาะกับพี่
ใช่ครับผมฮะและยังดูแลสุขภาพคุณหญิงได้ดีด้วยครับเพราะว่าค่าความสะอาดครับ
อ๋อ ถ้ายังไงเนี่ยขอบคุณพี่ด้วยนะคะเนี่ยตัดสินใจได้แล้วว่า
ครับผมได้ครับ
จะเอาน่าจะเป็นฝาหน้าแน่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยพอดีว่าที่บ้านเนี่ยค่ะมีสายยางแล้วรดน้ำต้นไม้กับ
ครับผม
ล้างรถอ่ะมันเปลืองน้ำพี่มีอะไรที่จะแนะนำต่อไหมคะ
อ๋อได้ครับคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวผมพาไปแผนกที่มีเจ้าหน้าที่ครับผมครับผู้เชี่ยวชาญบริการให้ครับเชิญด้านนี้ครับผม
โอ้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมฝากดูแลคุณผู้หญิงต่อด้วยนะครับคุณผู้หญิงจะดูของตัวเครื่องหัวฉีดน้ำครับ
น้อง
ครับผม
พอดีว่าพี่อ่ะจะตอนเนี้ยที่บ้านพี่อ่ะมันมีสายยางแล้วพี่อ่ะรดน้ำต้นไม้ กับล้างรถเนี่ยพี่ใช้สายยางแบบเนี้ยพี่เปลืองน้ำมากเลยอ่ะน้องมี อะไรที่มันฉีดๆแล้วมันประหยัดน้ำไหมคะ
มีครับผมรบกวนเชิญด้านนี้ครับ
ค่ะ
นั่นเป็นรุ่นนี้ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดที่ต่อกับสายยางนะครับสามารถปรับได้หลายระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลือกได้ตามความต้องการในการใช้งาน
อืม
ครับผม นี่ครับ
แล้ว มีแค่รุ่นนี้เหรอมีอันอื่นอีกไหม
จะมีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ
ค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แข็งแรงกว่าครับ
อ๋อวัสดุ
เพราะวัสดุตัวนี้เป็นเหล็กครับตัวนี้เป็น
อ๋อแล้วมันปรับอะไรได้มั่ง
PVC ครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับได้7ระดับครับ
อืม
ครับผม
ปรับได้7ระดับเหรอมันยังไงอ่ะน้องอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือเราสามารถปรับ เพื่อรดน้ำต้นไม้
ค่ะ
ก็ได้หรือว่าต้องการล้างรถเราก็ปรับในส่วน
ค่ะ
ล้างรถได้อีก
อืมปรับได้กี่อันนี้คะ
ครับ ได้7ระดับครับรุ่นนี้
อ๋อได้7ระดับนะ
ครับ
ก็คือ ถ้าพี่จะ รดน้ำต้นไม้ ก็ มันจะมีบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าพี่จะล้างรถ
เนี่ยเราเลือกได้เลยครับเลือกตอนใช้งานได้เลยครับถ้าล้างรถมันก็จะเป็นตัวที่มันรีดแรงดันได้เยอะ
อ๋อ ความคงทนอันนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับแข็งแรงกว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นเหล็กครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ดูซิ
พี่นีน้องว่าเอาอันนี้แหละทนดีนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราใช้สายยางอะน้ำมันจะไหลตลอดเวลาใช่ไหมพี่แล้วนาทีหนึ่งอะเราเปลืองน้ำตั้ง9
อืม
ลิตรแบบเนี้ยทน้ดีแล้วก็เราสามารถปรับได้เลยว่าเราจะกดน้ำออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยพี่
โอ โอ้ดีเลยอ่ะเพราะว่าเวลาที่พี่อ่ะ รดน้ำต้นไม้พี่ก็จะได้ปรับเหมือนฝักบัว แล้วถ้าพี่ล้างรถพี่ก็ได้ฉีดฉีดฉีดเลยจะได้เอาแค่ผ้าถูเนาะประหยัดดีอ่ะพี่ชอบ
ครับผมใช่ครับ ครับ
รวดเร็วทันใจดีมากตัดสินใจซื้อเลยใช่ปะ
พี่ ใช่ตัดสินใจเลยต้องรีบต้องรีบเพราะว่าตอนนี้เปลืองน้ำมากอ่ะ
โอเคครบหรือยังเนี่ยของที่จะซื้อเนี่ย
เอาเลย ครบแล้วค่ะ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็เลือกซื้ออุปกรณ์ประหยัดน้ำที่จะใช้ในบ้านของพี่นีเนี่ยกันครบแล้วตังค์หมดหรือยังพี่
โอ้ยตอนเนี้ย ก็คือเดินซื้อมาทั้งวันเนี่ยหมดเงินไปเยอะมากเลยอะค่ะ
ต้องการสปอนเซอร์ไหมคะ
อยากได้สปอนเซอร์อะค่ะมาช่วยเพื่อว่านี้จะได้ทำคลิปดีๆอันนี้ต่อไปนะคะถ้ายังไงก็เปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะคะเพราะว่าวันนี้หมดเงินไปเยอะมากเลยอะค่ะ
โอเคงั้นหนูฝากพี่นีลาท่านผู้ชมนะคะปิดตอนให้หนูด้วยนะคะพี่
ได้เลยก็คือว่าวันนี้ พูดไปหลาย EP แล้วเนาะเกี่ยวกับซื้ออุปกรณ์ประหยัดน้ำ ถ้ายังไงเนี่ยก็จะขอฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้คนข้างๆดูด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมเว็บไซต์ www.uu.co.th ฝากด้วยนะคะ